สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนหรือลัคนามีนก็สามารถดูประกอบกันได้นะคะวันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดเรื่องของดาวพระราหูนะคะที่จะทำการยกเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 30 มีนาคม 2565 นะคะว่าจะมี ผลยังไงต่อชาวราศีมีนหรือลัคนามีนบ้างนะคะเราก็เห็นเลยนะคะว่า ดาวพระราหูเนี่ยยกเข้าสู่ราศีเมษ เป็นเรือนกระดุมพระการเงินของท่านซะด้วยนะ มองดูมันก็เหมือนดีนั่นแหละค่ะแต่ว่ามันก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะ เหมือนมีเงินเข้ามาแต่ท่านก็มีเกณฑ์ที่ต้องจ่ายออกไปเหมือนกันแต่เงินมันจะเข้ามาเรื่อยๆนะ ทำไมอาจารย์มองว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่าพระราหูเนี่ยเข้า มาเรือนการเงินของท่านซึ่งเป็นเรือนพระอังคารนะคะพระอังคารเป็นอุดนะคะวันนั้นพระอังคารเป็นอุดในภพลาภะ นะคะ พอภพลาภะเนี่ยก็ยังให้ ความหมายในแง่ของโชคลาภในแง่ของการเงินที่แบบ การเงินจากทางไกลก็ได้ การเงินจากการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลาภลอยแบบนั้นก็ยังได้นะคะกระดุมพระสุภะเห็นไหมคะถ้ามองงั้นหรือแม้กระทั่ง ผลประโยชน์ในเรื่องของงานก็ได้นะคะในเรื่องของงานที่ ชาว ราศีมีนเนี่ยนะคะลงทุนไปแล้วงานนั้นมันจบนะคะงานนั้นมันจบแล้วเราจะต้องได้ผลประโยชน์นะคะ เพราะว่าดาวกัมมะเนี่ยนะคะก็คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัส ก็คือตัวของท่านเนี่ยอยู่เรือนวินาศอยู่ก็เลยมองในแง่กรรมวินาศเนี่ยแปลว่าเหมือนเราทำงานเป็นจ็อบงานจ็อบนี้เสร็จแล้วรอเงินอยู่เนี่ย บางครั้งเหมือนคนที่เราคอนแทคอยู่เขาก็เลื่อน เวลานัดหมายออกไปยังไม่ส่งมอบเงินทั้งที่งานเราเสร็จอะไรเงี้ยเหมือนขอเวลาเนี่ยใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะฮะพอเป็นอย่างนี้มองเลยว่าพอพระราหูเข้ามาอยู่ตรงเนี้ย ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินผลประโยชน์จากตรงนั้นในสิ่งที่ท่านทำแล้วสำเร็จแล้วท่านรอผลประโยชน์ตรงนี้อยู่ท่านก็จะได้รับนะคะแต่พอมีมฤตยูกับพระเกศยังอยู่ตรงนี้อยู่ ก็มองในแง่ของเงินหมุนได้ด้วย ท่านก็ไม่ควรที่เก็บเป็นรูปในแบบของเงินสดกับตัวมากนักนะคะแบบนี้นะคะเพราะใครก็จะพูดว่า พระราหูล้วงทรัพย์ได้ด้วยแต่ที่จริงก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะคะทำไมเราก็ต้องมองดาวตัวอื่นด้วยนะคะว่า ดาวตัวอื่นโดยเฉพาะดาวเจ้าเรือนที่พระอังคารอยู่เนี่ยนะคะว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็ต้องมองช่วงจังหวะของดวงดาวด้วย แต่เงินเนี่ยไม่ควรเก็บเงินสดท่านอาจจะต้องนำเงินนั้นไปซื้อทรัพย์สินซื้อ บ้านซื้อรถไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินผ่อนหรือซื้อเงินสดถ้าใครมีพอซื้อเงินสดก็ซื้อไป แต่ใครจะผ่อนก็เป็นการที่ใช้เงินให้เกิดประโยชน์นะคะ ใช้เงินให้เกิดประโยชน์อย่างน้อยก็จะเป็นทรัพย์สินที่มั่นคงให้กับเราในอนาคตอันจะเกิดขึ้นได้ด้วยเป็นการบริหารจัดการ เรื่องของเงินให้เกิดประโยชน์สูงสุดอาจารย์มองอย่างนั้นนะคะเพราะอย่างน้อยเราก็จะเห็นว่าในวันที่ 8 เมษายนเนี่ยดาวตัวตนของท่านน่ะชาวราศีมีนดาวพฤหัสของท่านเนี่ย นะคะก็จะเข้าเรือนราศีมีนเป็นเกษตรก็จะทำให้ชาวราศีมีนเนี่ย เกิดความมั่นคงนะคะเกิดความมั่นคงมีความคิดความอ่านนะคะในการที่จะต้องต่อยอดเรื่องของเงินเรื่องของรายได้อะที่จะเอาหมุนไปทำ อย่างอื่นอยู่แล้วอาจารย์มองประมาณนั้นนะคะท่านต้องมีอะไรที่จะต้องทำอยู่แล้วอะนะคะในเรื่องของ การงานการธุรกิจใช่ไหมคะกรรมะ พฤหัสอีกเรือนหนึ่งคือกรรมะใช่ไหมพอวันที่8เนี่ย ก็มาทับลัคนาเข้าบ้านของตัวเองราศีมีนนะคะก็เลยมอง พอพระราหูอยู่ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องของการนำเงินเนี่ยไปต่อยอดอย่างอื่นแน่นอนจะเป็นอย่างนี้นะคะซึ่งจะให้ผลดีกับชาวราศีมีนแบบนี้นั่นเองนะคะโอเคค่ะก็หวังว่าสิ่งที่อาจารย์พยากรณ์ไปจะเป็นไกด์ไลน์เป็นประโยชน์สำหรับชาวราศีมีนหรือท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังและติดตาม Subscribe ช่องของอาจารย์นะคะสวัสดีค่ะ